สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมังกร แล้วก็ขอสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมกันเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง AKARA PAYAKORN คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ผมจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการอ่านวิเคราะห์ดวงดาวต่างๆที่อยู่บนท้องฟ้า แล้วทำนายออกมาเป็นคำพยากรณ์ จึงเน้นดูเป็นลัคนาราศีเป็นหลักนะครับ และจะใช้ศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่ในการดูเพื่อเสริมความแม่นยำของคำพยากรณ์ ให้ไว้เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหา หรือคำแนะนำเด่นๆประจำราศีอีกด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม ได้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปคำพยากรณ์ต่อไปด้วยนะครับ ดาวประจำราศีของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวเสาร์ยังโคจรเป็นเกษตราธิบดีในบ้านของตัวเอง และในเดือนนี้มีดาวศุกร์ที่ได้โคจรโดดเด่นให้คุณแก่เจ้าชะตา จะเกิดความผาสุกรุ่งเรืองในชีวิต และยังมีดาวอีกหลายดวงที่โคจรโยกย้ายราศี ซึ่งจะส่งอิทธิพลในด้านต่างๆ ทั้งการงานการเงินและความรักของท่านอย่างไรบ้าง ขอเชิญมาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ด้านการงาน เป็นช่วงที่การงานจะมีความโดดเด่น มีเครดิตน่าเชื่อถือจากเพื่อนร่วมงานและคนแวดล้อม เดือนนี้ดาวศุกร์โคจรโดดเด่นย้ายเข้าสู่ราศีตุลในวันที่ แปด กันยายน จะเกิดเรื่องราวที่น่ายินดี ท่านที่รอการโยกย้าย การเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเกี่ยวกับการงานต่างๆ จะมีความสำเร็จเป็นอย่างดี ท่านที่กำลังหางานว่างงานหรือรอจังหวะเปลี่ยนงาน สามารถเริ่มหางานใหม่ได้ หรืออาจจะเริ่มต้นบุกเบิกสร้างงานด้วยตัวเอง ท่านจะมีโอกาสค้นพบลู่ทางใหม่ๆที่ดีขึ้นในเดือนนี้ สำหรับท่านที่ทำงานอยู่แล้ว มีโอกาสจะเกิดโปรเจกต์ใหม่ๆให้ท่านได้ทำเพิ่ม ท่านใดที่ยังไม่ได้ทำอะไรในเดือนนี้ ท่านต้องลงมือปฏิวัติตัวเอง สร้างเหตุและปัจจัยแห่งความสำเร็จทางการงาน เพื่อที่กระแสของดวงดาวที่เอื้อประโยชน์ให้แก่ท่านจะส่งผลสำฤทธิ์ได้ เดือนนี้จึงเป็นหมุดหมายสำคัญ เป็นจุดเปลี่ยนแห่งดวงชะตาด้านการงานของชาวราศีมังกร หลายท่านบ่นน้อยใจในโชคชะตาของตนเอง แต่ไม่สร้างเหตุและปัจจัยแห่งความสำเร็จ แม้ดวงดาวจะหนุนนำดีเพียงใด แต่การกระทำก็ต้องสอดคล้องตามกันไปด้วยนะครับ ดังนั้นชาวราศีมังกร จงลุกขึ้นมาสร้างเหตุและปัจจัยแห่งความสำเร็จในชีวิต สิ่งต่างๆจะสำเร็จได้ ล้วนต้องผ่านการต่อสู้ฝ่าฟันไม่ย่อท้อ ดาวอังคารเป็นมหาจักรจึงเป็นจังหวะที่บุญวาสนามาถึงตัว ท่านจะเลิศด้วยปัญญา มีใจคอกว้างขวาง สามารถสร้างเนื้อสร้างตัว หากท่านมีมานะอดทนก็จะพบความสำเร็จได้ไม่เกินเอื้อม ดาวเสาร์ดาวประจำตัวของท่าน ในขณะนี้โคจรอยู่ในราศีมังกรซึ่งอยู่ในบ้านของตัวเอง จะส่งอิทธิพลให้ท่านมีความคิดความอ่านในการสร้างงานสร้างอาชีพ ท่านจะมีไอเดียดีๆและบังเกิดอิสระทางความคิด เป็นตัวของตัวเองสูง จะมีความมุ่งมั่นและเชื่อมั่นในตัวเอง สามารถพึ่งพาตนเองได้ ส่งผลให้มีการพัฒนาในเรื่องการทำงาน ในระยะยาวท่านจะมีเกณฑ์สร้างความมั่นคงทางการงานได้อย่างดี อย่างไรก็ตามในเดือนนี้ ขอให้ท่านระวังอารมณ์ฉุนเฉียวของตัวเองด้วยนะครับ มีเกณฑ์จะเกิดวิวาทะกับเพื่อนร่วมงานหรือลูกน้อง จึงควรหลีกเลี่ยงการปะทะทางคำพูดทุกกรณีเลยนะครับ ด้านโชคลาภและการเงิน เดือนนี้ท่านมีโอกาสที่ดีทางการเงิน มีเกณฑ์จะบังเกิดโชคลาภความสำเร็จ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรเป็นมหาจักร ย่อมให้คุณแก่เจ้าชะตา ผู้นั้นจะเอาตัวรอดและสามารถปรับตัวได้ มีความสามารถในการพูดการเจรจา บังเกิดปฏิภาณไหวพริบเจ้าปัญญาหลักแหลม มีวาจาคารมดี ทำมาค้าขึ้น จะมีความผาสุกและรุ่งเรืองดี มีโอกาสได้รับสมบัติมากมาย ท่านใดที่ทำการค้าการขาย เป็นตัวแทนนายหน้า ขายสินค้าจำพวกเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ หรือสินค้าที่เป็นกลไกต่างๆ จะมีโอกาสทำกำไรมีรายได้เข้ามามากขึ้น ทำให้เดือนนี้ท่านจะสามารถเริ่มสร้างความมั่นคงในเรื่องการเงินได้แบบทีละขั้นทีละตอนนะครับ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีได้โคจรในราศีกุมภายใต้ภพการเงินจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ท่านจะมีความคิดริเริ่มอะไรใหม่ๆทางการเงิน ดวงของท่านสามารถหาเงินได้มากกว่าช่องทางเดียว จึงสามารถมีอาชีพเสริม หารายได้พิเศษนอกเหนือจากรายได้หลัก ท่านจะได้ศึกษาองค์ความรู้ใหม่ๆ หรือได้ไปเจอเทคนิควิธีการใหม่ๆในการหารายได้เพิ่มเติม จะได้ใช้ความรู้ความสามารถเพื่อแสวงหาทรัพย์สินเงินทองได้เป็นอย่างดี ท่านจะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของรายได้ การทำมาหากินและโชคลาภนั้นมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ในเดือนนี้ ท่านที่ไม่มีเงินก็จะมีเงินเข้ามา ซึ่งอาจจะมาจากโชคลาภ หรืออาจจะหมายถึงมีคนนำเงินมาให้ หรืออีกความหมายหนึ่ง ท่านจะได้รับการสนับสนุนทางการเงินทั้งจากตัวบุคคลและจากสถาบันทางการเงิน ท่านที่รอความช่วยเหลือเรื่องการเงินมีโอกาสจะได้รับอนุมัติ วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ดาวพฤหัสบดีจะโคจรในราศีมังกรทับลัคนาราศีเกิดของท่าน ถือเป็นฤกษ์งามยามดีแก่ดวงชะตา จะทำให้มีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิต จะมีโอกาสได้ใช้ความรู้และสติปัญญาในการทำงานสร้างรายได้ จังหวะและโอกาสที่เคยผ่านไปแล้วจะกลับเข้ามาหาท่านอีกครั้งหนึ่ง การเงินของท่านจะเริ่มเข้มแข็งขึ้น บังเกิดโชคลาภความสำเร็จจนสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ ในเดือนนี้มีข้อควรระวังเรื่องการเซ็นค้ำประกันทางการเงิน อีกทั้งยังไม่ควรให้เพื่อนฝูงหรือคนรอบข้างยืมเงินด้วยนะครับ เพราะมีโอกาสจะเกิดความผิดพลาดเสียหายได้ง่าย ในเรื่องของรายจ่าย มีโอกาสจะหมดเงินไปกับเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องมือสื่อสาร หรือค่าไฟฟ้าที่เพิ่มมากขึ้น จึงควรวางแผนทางการเงินให้ดีด้วยนะครับ ด้านความรัก ท่านที่ยังโสดจะมีเสน่ห์ดึงดูดใจต่อผู้พบเห็น จะมีตัวเลือกเข้ามาให้พิจารณา จะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของความรักในเดือนนี้ ท่านมีโอกาสพบรักผ่านการทำงาน อาจเป็นคนใกล้ตัวที่ทำงานร่วมกันมาแอบชอบท่านก็เป็นได้นะครับ บางท่านจะมีโอกาสได้พบเจอกับความรักครั้งเก่า ได้หวนคิดถึงหรืออาจได้เจอกับแฟนเก่าผ่านทางโลกออนไลน์ หรือมีเหตุการณ์บังเอิญให้เจอกันก็เป็นได้ ส่วนท่านที่มีคู่ครองคนรักแล้ว ระยะนี้จะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้ทำสิ่งดีๆร่วมกัน อาจเป็นการไปทำบุญทำทานหรือทำสิ่งดีๆให้กันก็เป็นได้เช่นกันครับ และแนวทางจากไพ่ทาโร่ประจำเดือนกันยายน สองห้าหกสี่ นี้ ชาวลัคนาราศีมังกรได้ไพ่ Three of Pentacles The Hierophant และ Queen of Pentacles นะครับ จากไพ่สามารถทำนายได้ว่า ท่านจะมีโชคดีในเรื่องการเงิน และจะได้มาจากความสามารถของตัวเอง บางท่านอาจจะได้งานพิเศษเข้ามา ท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการติดต่อประสานงาน พวกงานนายหน้า หรืองานที่เป็นคนกลางในการติดต่อกับคนอื่นๆ จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี ท่านที่ทำงานประจำจะได้รับโอกาสจากเจ้านายให้แสดงความสามารถ ทำให้มีโอกาสค่อนข้างมากที่จะได้รับการพิจารณาขึ้นเงินพิเศษ หรือได้เรียนรู้งานใหม่ๆเพิ่มเติม ท่านจะเป็นที่ยอมรับนับถือของคนในสังคมแวดล้อม อย่างไรก็ตาม สิ่งต่างๆจะประสบความสำเร็จตามความคาดหวังของท่านนั้น จะเกิดขึ้นแบบช้าๆและค่อยเป็นค่อยไปนะครับ การเงินการทอง ท่านเริ่มมีความคิดที่อยากจะมีทรัพย์สินที่เป็นรูปธรรม และสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต ท่านที่ทำงานส่วนตัว จะเป็นช่วงที่ธุรกิจมีความมั่นคง มีลูกค้ามาอุดหนุนอยู่เรื่อยๆ มีรายได้เข้ามาอย่างสม่ำเสมอ กระแสเงินสดอาจมาจากค่านายหน้า ค่าคอมมิชชั่น และเงินจากงานเสริม เรื่องของความรัก ท่านที่ยังโสดจะมีโอกาสเรื่องความรักเข้ามานะครับ ท่านมีโอกาสพบคนที่อายุแก่กว่า ส่วนท่านที่มีคู่แล้ว อาจจะรู้สึกว่าคนรักจุกจิกกวนใจกับท่านมากเกินไป แต่ก็ยังมองอนาคตร่วมกันอยู่ดีนะครับ ก่อนจบคำทำนายในคลิปนี้ ก็ขอความเมตตาจากท่านผู้ชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีมังกร จงประสบแต่ความโชคดีมีชัย มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ